อปุตตกะเศรษฐิวัตถุ อันเรื่องแห่งเศรษฐีผู้มีบุตรหาไม่ได้มยาอันข้าพเจ้าวุจเตจะกล่าว สัทธาอนุพระศาสดาวิหรันโตเมื่อประทับอยู่เชตวเนในพระวิหารชวเชตวัน อารพะทรงปารภอปุตตกะเศรษฐิงนามะ ชื่อซึ่งเศรษฐีผู้มีบุตรหาไม่ได้กเทสิตรัสแล้วธรรมเทศนังซึ่งพระธรรมเทศนาอิมังนี้ว่า หะนันติโภคาทุมเมทังอิติดังนี้เป็นต้น กิระได้ยินว่า ราชาอนุพระราชาปเสนทิโกสโล พระนามว่าปเสนทิโกศล สุตวาทรงสดับแล้วกาละกิริยังซึ่งการกระทำซึ่งกาละตัสสะเศรษฐิโนของเศรษฐีนั้น ปุจฉิตวาตรัสถามแล้วว่า สาปะเตยังอันว่าทรัพย์สมบัติอปุตตกังอันมีบุตรหาไม่ได้ปาปุนาติย่อมถึงกสะแก่ใครอิติดังนี้ สุตตวาทรงสดับแล้วว่า ตั้งสาปะเตยัง อันว่าทรัพย์สมบัตินั้นปาปุนาติย่อมถึงรัญโยแก่พระราชาอิติดังนี้ ราชปริสังอภิหราเปตวา ทรงอย่างราชบุรุษให้นำไปเฉพาะแล้วทนังซึ่งทรัพย์เคหโตจากเรือนตสะเศรษฐิโนของเศรษฐีนั้นราชกุลังสู่ราชตระกูลทิวเสหิโดยวันทั้งหลายสัตหิเจ็ด อุปสังกมิตมาเสด็จเข้าไปแล้วสันติกังสู่สำนักสัตถุของพระศาสดา วจเนครั้นเมื่อพระดำรัสว่า มหาราชะดูโกฏมหาบพิตร หันท่าเชิญเถิด ตวังอันว่าพระองค์อาคัจฉสิย่อมเสด็จมากุโตนุฐานโตแต่ที่ไหนโนทิวาทิวสะต่อวันในวันอิติดังนี้ สัทธาราอันพระศาสดาวุตเตตรัสแล้ว อาหะกราบทูลแล้วว่า พันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญคหปติอันว่าคฤหบดีเศรษฐีผู้เป็นเศรษฐีสาวัตถิยังในกรุงสาวัตถีอิทะนี้ กาลกโตเป็นผู้มีกาละอันกระทำแล้วโหติย่อมเป็น อหังอันว่าหม่อมฉันอภิหริตวานำไปเฉพาะแล้วสาปะตยังซึ่งทรัพย์สมบัติอปุตตกังอันมีบุตรหาไม่ได้ตั้งนั้นราชันเตปุรังสู่ภายในแห่งบุรีของพระราชาอาคัจฉามิย่อมมาอิติดังนี้ สัพพังวัตถุอันว่าเรื่องทั้งปวงบัณฑิเตนะอันบัณฑิตเวทิตพังพึงทราบสุตเตอาคตะนเยนะเอวะ ตามในอันมาแล้วในพระสูตรนั้นเทียว อัตเถครั้นเมื่อเนื้อความเอวังอย่างนี้ว่า กิระได้ยินว่า โสเศรษฐีอันว่าเศรษฐีนั้นนานัครสโภชเน ครั้นเมื่อโภชนะอันประกอบแล้วด้วยรสอันเลิศต่างๆ มนุสเสหิอันมนุษย์ทั้งหลายอุปนิเตนำเข้าไปแล้วสุวรรณปาติยาด้วยถาดอันเป็นวิการแห่งทองวัตวากล่าวแล้วว่า มนุษย์สาอันว่ามนุษย์ทั้งหลายพุนชันติย่อมบริโภคเอวรูปังนามะโภชนัง ซึ่งโภชนะชื่ออันมีอย่างนี้เป็นรูปกิ่งหรือ ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายกโรธะย่อมกระทำเกลิงซึ่งการเยาะเย้ยเคเหในเรือนอิมัสมิงนี้มะยาสัตถิงกับด้วยเรากิ่งหรืออิติดังนี้ โภชเนครั้นเมื่อโภชนะมนุสเสหิอันมนุษย์ทั้งหลายอุปัฏฐิเต เข้าไปตั้งไว้แล้ว ปหริตวาประหารแล้วเลตุตันทาทีหิวัตถุหิ ด้วยวัตถุทั้งหลายมีก้อนดินและท่อนไม้เป็นต้น เตมนุสเสปลาเปตวาอย่างมนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้นให้หนีไปแล้วพุนชติย่อมบริโภคกานาชกังซึ่งข้าวปลายเกรียนพิลังคะทุติยังอันมีน้ำผักดองเป็นที่สองวจเนนะด้วยอันกล่าวว่า อิทังโภชนังอันว่าโภชนะนี้มนุสสานังโภชนังเป็นโภชนะของมนุษย์ทั้งหลายโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ วัฏฐยานัชเตสุปิ แม้ครั้นเมื่อผ้าและยานและร่มทั้งหลายมนาเปสุอันเป็นที่ยังใจให้เอิบอาบ เตหิมนุสเสหิอันมนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้นอุปทาปิเตสุให้เข้าไปตั้งไว้แล้ว ปหรันโตประหารอยู่มนุสเสซึ่งมนุษย์ทั้งหลายเลตุทันทาทีหิวัตถุหิ ด้วยวัตถุทั้งหลายมีก้อนดินและท่อนไม้เป็นต้น เตมนุสเสปลาเปตวา อย่างมนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้นให้หนีไปแล้ว ทาเรติย่อมส่งไว้สานานิซึ่งผ้าป่านทั้งหลายปันนัชเตนะ มีร่มอันบุคคลกระทำแล้วด้วยใบไม้ทาริยมาเนนะอันอันตนทรงไว้อยู่ญาติย่อมไปชัชระรัตเกนะด้วยรถน้อยคันเก่าอิติดังนี้ รัญญาอันพระราชาอาโรจิเตกราบทูลแล้ว สัทธาอนุพระศาสดากเทสิตรัสแล้วปุพพกัมมังซึ่งปุรพกรรมตสะเศรษฐโนของเศรษฐีนั้นว่า มหาราชะดูก่อนมหาบพิตร ภูตปุพพังอันว่าเรื่องมีแล้วในก่อน คหปติอันว่าคฤหบดีเศรษฐีผู้เป็นเศรษฐีโสนั้น ปฏิปาเทสิต้อนรับแล้วปเจกพุทธังซึ่งพระปเจกพุทธเจ้าตครสิขิงนามะ ชื่อว่าตครสิขีปิณฑปาเตนะด้วยบิณฑบาต วัตวากล่าวแล้วว่า ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายเทถะจงถวายปินดังซึ่งก้อนข้าวสมณสะแก่สมณะอิติดังนี้ อุทายะลุกขึ้นแล้วอาสนาจากอาสนะปกามิหลีกไปแล้ว กิระได้ยินว่า ตัสมิงเศรษฐิสมิง ครั้นเมื่อเศรษฐีนั้นอสัทเทผู้มีศรัทธาหาไม่ได้ พาเลผู้เป็นพาลวัตวากล่าวแล้วเอวังอย่างนี้ปักกันเตหลีกไปแล้ว ภริยาอันว่าภรรยาตัสสะเศรษฐิโนของเศรษฐีนั้นศรัทธาผู้มีศรัทธาปสันนาผู้เลื่อมใสแล้ว จินเตตวาคิดแล้วว่า วะจะนังอันว่าคำว่า ตวังอันว่าท่านเทหิจงให้อิติดังนี้เมอันเราสุตังฟังแล้วมุขโตจากปากอิมัสสะสิทธิโนของเศรษฐีนี้จิรสังวตะสิ้นการนานหนอ อัชชะในวันนี้ มโนรโทอันว่ามโนรถมะมะของเราปูเรติย่อมเต็มอหังอันว่าเราทัสสามิจักถวายปิณฑปาตังซึ่งบิณฑบาตอิติดังนี้ขเหตวารับแล้วปัตตังซึ่งบาทปัจเจกพุทธสะของพระปัจเจกพุทธเจ้า ปัตตังปูเรตวายังบาทให้เต็มแล้วปณิตะโภชนะสะด้วยโภชนะอันประณีตอทาสิได้ถวายแล้ว โสปิเศรษฐีอันว่าเศรษฐีแม้นั้นนิวัตตมาโนกลับมาอยู่ทิสวาเห็นแล้วตั้งปัจเจกพุทธังซึ่งพระปัจเจกพุทธเจ้านั้น ปุจฉิตวาถามแล้วว่า สมณะข้าแต่สมณะ กินจิวัตถุอันว่าวัตถุอะไรอะไรเตอันท่านลัดทังได้แล้วกิงหรืออิติดังนี้ขเหตวาจับแล้วปัตตังซึ่งบาททิสวาเห็นแล้วปณิตะปิณฑปาตัง ซึ่งบิณฑบาตอันประณีตวิปติสารีเป็นผู้มีความเดือดร้อนหุตวาเป็น จินเตติคิดแล้วเอวังอย่างนี้ว่า ทาสาวาอันว่าทาสทั้งหลายหรือกรรมกราวาหรือว่าอันว่ากรรมกรทั้งหลายพุนชัยยุงพึงบริโภคปิณฑปาตังซึ่งบิณฑบาต เอตังทาสานังวากัมมกรานังวาปิณฑปาตสะพุนชนัง อันว่าอันบริโภคซึ่งบิณฑบาตแห่งทาสทั้งหลายหรือหรือว่าแห่งกรรมกรทั้งหลายนั่นวรังเป็นกิริยาประเสริฐโหติย่อมเป็น หิเพราะว่า เตทาสาวากัมมกราวา อันว่าทาสทั้งหลายหรือหรือว่าอันว่ากรรมกรทั้งหลายเหล่านั้น พุนชิตวาบริโภคแล้วอิมังปิณฑปาตังซึ่งบิณฑบาตนี้กริสันติจะกระทำกัมมังซึ่งการงานไม่หังแก่เราปณส่วนว่าอยังสมโนอันว่าสมณะนี้ขันตวาไปแล้วพุนชิตวาบริโภคแล้วนิทายิสติจักประพฤติหลับ ปิณฑปาโตอันว่าบิณฑบาตเมของเรานัตโถชิบหายแล้วอิติดังนี้ ปณะอหนึ่ง โสเศรษฐีอันว่าเศรษฐีนั้นโวโรเปสิปรงลงแล้วเอกปุตตกัง ซึ่งบุตรน้อยคนเดียวพาตุของพี่ชายชีวิตตาจากชีวิตการณาเพราะเหตุสาปตยสะแห่งทรัพย์สมบัติ กิระได้ยินว่า โสธารโกอันว่าเด็กนั้นขเหตวาจับแล้วอังคุลิงซึ่งนิ้วมืออัสสะเศรษฐิโนของเศรษฐีนั้นวิจรันโตเที่ยวไปอยู่อาหะกล่าวแล้วว่า อิทังยานกังอันว่ายานน้อยนี้ไม่หังปิตุสันตกังเป็นของมีอยู่แห่งบิดาของเราโหติย่อมเป็นอยังโคโนอันว่าโคนี้ตัสสะปิตโนสันตโกเป็นของมีอยู่แห่งบิดานั้นโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ อาถาครั้งนั้นเศรษฐีอันว่าเศรษฐีจินเตตวาคิดแล้วว่า เอโสธารโกอันว่าเด็กนั้นวเทติย่อมกล่าวเอวังอย่างนี้อิธานิในการนี้ตาวะกรปนโก โกอันว่าใครรักขิสติจักรักษาโภคีซึ่งโภคะทั้งหลายเคเหในเรือนอิมัสมิงนี้ อิมัสสะทารกสะวุฒิปัตตกาเล ในการแห่งเด็กนี้ถึงแล้วซึ่งความเจริญอิติดังนี้ เนตวานำไปแล้วตั้งทารกังซึ่งเด็กนั้นอรัญญังสู่ป่าขเหตวาจับแล้วนังทารกังซึ่งเด็กนั้นคีวายังที่คอ ปีเลตวาบีบแล้วคีวังซึ่งคอ มูลกันตังปีเลนโตปุคโลวิยะ ราวกับอันว่าบุคคลบีบอยู่ซึ่งเง่าแห่งมัน ตังทารกังมาเรตวายังเด็กนั้นให้ตายแล้วคัจฉโมเลที่โคนแห่งก่อไม้เอกสมิงแห่งหนึ่งชัตเตสิทิ้งแล้วตัทะเอวทาเนในที่นั้นนั่นเทียว อิทังกัมมังอันว่ากรรมนี้อัสสะเศรษฐิโนปุพพกัมมังเป็นปุรพกรรมของเศรษฐีนั้นอโหสิได้เป็นแล้วอิติดังนี้ เตนะการเนนะเพราะเหตุนั้น วจนังอันว่าพระดำรัสว่า มหาราชะดูก่อนมหาบพิตร คหปติอันว่าคฤหบดีเศรษฐีผู้เป็นเศรษฐีโสนั้น ปฏิปาเทสิต้อนรับแล้วปเจกพุทธังซึ่งพระปเจกพุทธเจ้า ตะครสิขิงชื่อว่าตะครสิขีปิณฑปาเตนะด้วยบิณฑบาตยังโขใดแล โสคหปติอันว่าคฤหบดีนั้นอุปชิเข้าถึงแล้วโลกังซึ่งโลกสุขติงอันเป็นที่ไปดีสักขังอันเป็นไปกับด้วยอารมณ์อันเลิศสตคตุงสิ้นเจ็ดครั้งวิปาเกนะเพราะวิบากกรรมสะแห่งกรรมตัสสะนั้น โสคหปติอันว่าคฤหบดีนั้น ปุคลังยังบุคคลกาเรสิให้กระทำแล้วเศรษฐิตังซึ่งความเป็นเศรษฐีสาวัตถิยาในกรุงสาวัตถีอิมิสาเอวะนี้นั่นเทียวสัตตคตุงสิ้นเจ็ดครั้งวิปากาวเสเสนะเพราะวิบากอันเหลือลงกรรมสะแห่งกรรมตัสสะเอวะนั้นนั่นเทียว มหาราชะดูก่อนมหาบพิตร คหปติอันว่าคฤหบดีเศรษฐีผู้เป็นเศรษฐีโสนั้น ทัตตวาถวายแล้วทานังซึ่งทาน วิปติสารีเป็นผู้มีความเดือดร้อนว่า ทาสาวาอันว่าทาทั้งหลายหรือกัมมกราวาหรือว่าอันว่ากรรมกรทั้งหลายพุนชัยยงพึงบริโภคปิณฑปาตังซึ่งบิณฑบาต เอตังทาสานังวากัมมกรานังวาปิณฑปาตัสสะพุนชนัง อันว่าอันบริโภคซึ่งบิณฑบาตแห่งทาสทั้งหลายหรือหรือว่าแห่งกรรมกรทั้งหลายนั่นวรังเป็นกิริยาประเสริฐโหติย่อมเป็นอิติดังนี้อโหสิได้เป็นแล้วปัจฉาในภายหลังยังโขใดแล จิตตังอันว่าจิตอสสะคหปติโนของคฤหบดีนั้นณนมติย่อมไม่น้อมไปภัตตโภคายะเพื่ออันบริโภคซึ่งภัตอุราลายะอันยิ่ง จิตตังอันว่าจิตอสสะคหปติโนของคฤหบดีนั้นณนมติย่อมไม่น้อมไปวัฏโภคายะเพื่ออันใช้สอยซึ่งผ้าอุราลายะอันยิ่ง จิตตังอันว่าจิตอสสะคหปติโนของคฤหบดีนั้นณนมติย่อมไม่น้อมไปญาณโภคายะเพื่ออันใช้สอยซึ่งญาณอุลารายะอันยิ่ง จิตตังอันว่าจิตอสสะคหปติโนของคฤหบดีนั้นณนมติย่อมไม่น้อมไปโภคายะเพื่ออันบริโภคกามคุณานังซึ่งกามคุณทั้งหลายปัญจันนังห้าอุลารานังอันยิ่งวิปาเกนะเพราะวิบากกรรมสะแห่งกรรมตัสสะนั้น มหาราชะ ดูก่อนมหาบพิตร คหปติอันว่าคฤหบดีเศรษฐีผู้เป็นเศรษฐีโสนั้นโวโรเปสิปรงลงแล้วเอกปุตตกังซึ่งบุตรน้อยคนเดียวพาตุของพี่ชายชีวิตาจากชีวิตการณาเพราะเหตุสาปตยสะแห่งทรัพย์สมบัติยังโขใดแล โสคหปติอันว่าคฤหบดีนั้นอัคคินาอันไฟปัจจิตถะไม่แล้วนิรเยในนรกวสานิสิ้นปีทั้งหลายพหูนิมากวสสตานิสิ้นร้อยแห่งปีทั้งหลายพหูนิมากวสสหสานิสิ้นพันแห่งปีทั้งหลายพหูนิมากวสสตสหัสสานิสิ้นแสนแห่งปีทั้งหลายพหูนิมากวิปาเกนะเพราะวิบากกรรมสะแห่งกรรมตสะนั้น ราชปุริสาอันว่าราชบุรุษทั้งหลายสาปตยังยังทรัพย์สมบัติอปุตตกังอันมีบุตรหาไม่ได้สตมังที่เจ็ดอิถังนี้ปเวเสนติย่อมให้เข้าไปราชโกสังสู่พระคลังของพระราชาวิปากาวเสเสนะเพราะวิบากอันเหลือลงกรรมสะแห่งกรรมตสะเอวะนั้นนั่นเทียว มหาราชะดูโกนมหาบพิตรปนะโก ตัสสะโขเศรษฐิสะข้าปฏิสะปุรานังปุญญังปริขีนังจะ อันว่าบุญอันเก่าของครหบดีผู้เป็นเศรษฐีนั้นแลสิ้นรอบแล้วด้วย เตนะเศรษฐินาคหปตินาณวังปุญญังอนุปจิตังจะ อันว่าบุญอันใหม่อันครหบดีผู้เป็นเศรษฐีนั้นไม่เข้าไปสั่งสมแล้วด้วย มหาราชะดูก่อนมหาบพิตรจะปนะก็เล คหปติอันว่าครหบดีเศรษฐีผู้เป็นเศรษฐีอัคคินาอันไฟปัจจติย่อมไม่นิระเยในนรกมหาโรรุเวชื่อว่ามหาโรรุวะอัชชะในวันนี้อิติดังนี้ภควตาอันพระผู้มีพระภาคเจ้าวุตตังตรัสแล้ว ราชาอันว่าพระราชาสุตวาทรงสดับแล้ววจนังซึ่งพระดำรัสสัตถุของพระศาสดาอาหะกราบทูลแล้วว่า พันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอโหโอกัมมังอันว่ากรรมภาริยังเป็นกรรมหนักโหติย่อมเป็น โภเคครั้นเมื่อโภคะเอตเกนามะชื่ออันมีประมาณเท่านี้วิชมาเนมีอยู่ โสเศรษฐีอันว่าเศรษฐีนั้นณเอวะอัตนาปริพุนชิ ไม่บริโภคแล้วด้วยตนนั่นเทียว พุทเทครั้นเมื่อพระพุทธเจ้าตุมหาทิเส ผู้เช่นกับด้วยพระองค์วิหารันเตประทับอยู่อยู่ทูระวิหาเร ในวิหารอันใกล้ โสเศรษฐีอันว่าเศรษฐีนั้นณอากาสิไม่ได้กระทำแล้วปุญญกัมมังซึ่งกรรมอันเป็นบุญอิติดังนี้ สัทธาอนุพระศาสดาวัตวาตรัสแล้วว่า มหาราชะดูก่อนมหาบพิตรเอวังเอวะอันว่าอย่างนั้นนั่นเทียว ทุมเมธปุคลานามะ ชื่ออันว่าบุคคลผู้มีปัญญาสามทั้งหลายและพิตวาได้แล้วโภเคซึ่งโภคะทั้งหลายณคเวสันติย่อมไม่แสวงหานิพพานังซึ่งพระนิพพานปณะอหนึ่ง โภเคนิสายะอุปนตัณหา อันว่าตัณหาอันเกิดขึ้นแล้วเพราะอาศัยซึ่งโภคะทั้งหลายหนติย่อมฆ่าเอเตปุคเลซึ่งบุคคลทั้งหลายเหล่านั้นทีฆรตังสิ้นราตรีนานอิติดังนี้ อาหะตรัสแล้วข้าถังซึ่งพระคาถาอิมังนี้ว่า โภคาอันว่าโภคะทั้งหลายหนันติย่อมฆ่าปุคลังซึ่งบุคคลทุมเมทังผู้มีปัญญาสามจะแต่ว่า โภคาอันว่าโภคะทั้งหลายนะหนันติย่อมไม่ฆ่าปุคเลซึ่งบุคคลทั้งหลายปารคะเวสิโน ผู้แสวงหาซึ่งฝั่งโดยปกติ ปุคโลอันว่าบุคคลทุมเมโทผู้มีปัญญาสามหันติย่อมฆ่าอัตตานังซึ่งตน อันเยชเนหนันโตอิวะ เพียงดังว่าฆ่าอยู่ซึ่งชนทั้งหลายเหล่าอื่นโภคะตัณหายะเพราะความทะยานอยากในโภคะอิติดังนี้ อัตโถอันว่าอัตว่าปณะแต่ว่า เยปุคลาอันว่าบุคคลทั้งหลายเหล่าใด นิพพานะปารคะเวสิโน เป็นผู้แสวงหาซึ่งฝั่งคือพระนิพพานโดยปกติโหนติย่อมเป็น โภคาอันว่าโภคะทั้งหลายนะหนันติย่อมไม่ฆ่าเตปุคเลซึ่งบุคคลทั้งหลายเหล่านั้นอิติดังนี้ ตัทธะปเทสุโนเจปารคะเวสิโนอิติคาถาปาทสะ ในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาแห่งบาทแห่งพระคาถาว่า โนเจปารคะเวสิโนดังนี้ อัตโถอันว่าอัตวา ปุคโลอันว่าบุคคลทุปปัญโยผู้มีปัญญาสามหนติย่อมฆ่าอัตตานังเอวะซึ่งตนนั่นเทียวปเรชเนหนันโตวิยะ ราวกับว่าฆ่าอยู่ซึ่งชนทั้งหลายเหล่าอื่นตัณหายะเพราะความทะยานอยากโภเคนิสายะอุปนายะ อันเกิดขึ้นแล้วเพราะอาศัยซึ่งโภคะทั้งหลายอิติดังนี้ คาถาปาทสะแห่งบาทแห่งพระคาถาว่า หันติอัญเยวะอัตตานังอิติดังนี้ เทศนาวสาเนในการอันเป็นที่สุดลงแห่งเทศนา พหูชนาอันว่าชนทั้งหลายผู้มากปาปุริงสุบรรลุแล้วโสตาปฏิผลาทีนี้อริยผลานี้ ซึ่งอริยผลทั้งหลายมีโสดาปฏิผลเป็นต้นอิติดังนี้แลอปุตตกะเศรษฐีวัตถุ อันว่าเรื่องแห่งเศรษฐีผู้มีบุตรหามิได้นิธิตังจบแล้ว